สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเสียงนะครับ ปรีตัวนี้นะครับนะเป็นปรีเคฟล่า K เจ็ด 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 นะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะแยกซับอิสระนะครับตูดทิฟฟานี่นะครับ เนี่ยฮะสวยๆเลยนะครับฝาบนนี้แกะได้นะครับเห็นนะฮะแกะออกได้นะครับนะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับนะ ของใหม่แกะกล่องทุกตัวนะครับนะอันนี้คือ test เสียงให้ฟังกันเฉยๆนะครับนะ นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะแค่ไหนฮะเราราคา หนึ่งพัน บาทนะครับนะมาฟังเสียงกันครับ
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้า ราคาของเธอค่ำคืนฉันนอนละเมอค่ำคืนฉันนอนละเมอเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนางเพ้อรำพึงคะนึงคิดถึงนาง โบราณตำนานเป็นมาเล่ากันไว้ว่าที่ฟากฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำไรนา
เดี๋ยวผมจะลองขยับถอยออกไปอีกนะครับนะ
มองอิจฉา เมื่อไรจะได้ ขวัญตาอยู่เคียงข้างกาย
ตัวนี้คือปีเคฟล่านะครับ
อยู่เคียงข้างกายเหมือนตายายที่มนจันทราเหมือนตายายที่มน
เคเจ็ด เจ็ด เจ็ดราคา หนึ่งพันบาทนะครับ ใครที่มีหูฟังรบกวนใส่หูฟังด้วยนะครับ
เดือนดาว
ตัวนี้แยกซับอิสระนะครับ
ฉันทนเหน็บหนาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน
บรรยากาศครับ <laughs> ต้องรีวิวในป่านะครับนะ
ทองมาซื้อเจ้าไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงต้องร้าวร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนฉันนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาหล่นไหล ร่วงลงหัวเขาโทเราแค่เพียงชาวดินโทเราแค่เพียงชาวดินช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาวช้ำจนชินเพราะสิ้นเดือนดาว
อ่าโอเคนะครับ ฟังกันนิดหน่อยพอนะครับนะ ฟังกันนิดหน่อยพอนะครับนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ หน้ารถของเรานะครับนะ เป็นปรีเคฟล่าตัวนี้ครับ เค เจ็ด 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 นะครับนะครับนะ นี่นะครับ แยกซับอิสระนะครับนะ ตูดทิฟฟานี่นะครับ เสียงเป็นยังไงนะเพื่อนๆตัดสินเอานะครับ ตัดสินใจเอาเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวหลายหลายเครื่องอยู่นะครับนะปรีผมจะรีวิวหลายเครื่องอยู่นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในการสั่งซื้อไว้ที่หน้าจอนะครับ ถ้าเกิดว่าดูดูให้ดูให้ชอบนะฟังให้ถูกใจนะครับ แล้วก็ทักมาสอบถามสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางอนุญาตให้เก็บเงินปลายทางได้เลยครับนะฮะดูให้ชอบนะครับ ฟังแล้วก็ใครมีหูฟังรบกวนใส่หูฟังกันด้วยนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามซาวต้องขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวจะไปรีวิวปรีตัวต่อไปครับผม สวัสดีครับ